โอเคครับก็กราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับท่านรับชมช่องจูโฮมมี่ผมสำหรับวันนี้จะพาทุกคนไปลง raid กันด้วยยูโน่ตัวเดียวทุกคนนะแต่ผมบอกกันว่าตอนนี้เวลามันเหลือน้อยมากมันจะปิดไลฟ์สี่นาทีขออนุญาตพูดเร็วเลยนะทุกคนคือตอนนี้ผมมีปัญหาเรื่องที่ว่ายูโน่ผมแบบเอาไปสุ่มนิสัยมาแล้วแม่งกากเว้ยแต่ถือโอกาสดีผมจะเอาไปรีวิวแล้วว่านิสัยประมาณนี้มันจะสามารถไอ้ stat ประมาณนี้มันจะสามารถลงได้หรือเปล่าด้วยตัวคนเดียวนะครับจริงๆมันก็ลงได้ไหมมันก็พอไหวนะทุกคนแต่ว่ามันอาจจะหยาบหน่อยมีน้องคนหนึ่งเขาพิมพ์มาบอกผมว่าเอออยากอยากให้พี่ลง raid ให้ดูหน่อยอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมพี่ก็ลงให้ดูได้นะแต่ว่าลงธรรมดามันอาจจะง่ายไปเดี๋ยวขอลงด้วยยูโน่แล้วกันแล้วก็ <laughs> ยูโน่ stat D บวกซะด้วยดีเออ ก็คือแบบเกินต้านนะครับ ยูโน่นี่จริงๆแล้วเป็นตัวละครต้นเกมที่ดีที่สุดอะตอนนี้สำหรับผมนะครับอืมก็จริงๆก็น่าจะดีที่สุดละมั้งตอนนี้เนาะไม่มีตัวไหนน่าจะดีกว่านี้ละต้นเกมนะผมก็จะลงเป็นแนวนี้เลยกันเนาะแล้วก็ตัวเงินจะพยายามคือทุกคนถ้าสมมติว่าใครจะทำแบบผมก็คือเล่นยูโน่อย่างเดียวก็ <laughs> ก็แนะนำว่าไม่จำเป็นต้องทำอย่างนั้นก็ได้นะครับจริงๆจะใช้น้ำแข็งช่วยซับหลังก็ได้นะเพราะบางทีมัน damage มันก็ไม่ได้แรงจ๋านะพอเป็น late game เนาะ เพราะงั้นมันก็ มีตัวซับด้วยก็ดีครับแต่ถามว่าทำได้ไหมโซโล่ทำได้ครับแต่ว่าผมไม่มั่นใจว่า คือตัวผมตอนนี้มันเป็น stat stat เป็น D บวกไง damage อะมันเลยแบบอาจจะไม่รู้จะไหวไหมแต่ตอนที่ผม stat เป็น A ผมโซโล่บ่อยมากเลยนะแต่เราลองดูกันว่าจะไหวไหม A แค่ D บวกกันนะ แต่เชื่อว่าถ้าสมมุติว่าลงน้ำแข็งช่วยข้างหลังอะยังไงมันก็ไหวหรือคาตาคุริอย่างเงี้ย slow เงี้ยยังไงก็ไหวครับ จริงๆแล้ว raid เนี่ยควรรีบมาลงนะเพราะว่ามันมันผมว่ามันเป็นจุดที่ฟาร์มโซ่ได้ดีมากเลยทุกคนใครที่เป็นมือใหม่ก็ลงไว้ก็ดีครับ มีตัวก็มาลงนะลงไหวก็ลง ลงไม่ไหวก็อย่าเพิ่งลง <laughs> อันนี้ผมใช้เป็นเอ่อสปิริตของเป็น True Spirit นะของยูโน่นะก็จะแบบอาจจะมี buff เพิ่มมานิดนึงนะเรื่อง damage นะครับ เพราะถ้าผมเป็นนิสัยดีบวก pure ๆแล้วไม่มีอะไรช่วยเลยกูตายลงไม่ไหวครับ <laughs> อันนี้ผมก็เริ่มอัพแนวหน้าก่อน เวลาอัพยูโน่นี่อัพเป็นตัวตัวไปก็ได้นะครับไม่ต้องอัพแบบเฉลี่ยก็ได้นะแต่ผมจะอัพเฉลี่ยแบบว่า หน้าสามหน้าสามหลังสองก่อนนะครับ คือที่คำว่าหน้าสามนี่คือหมายถึงว่าอัพสามขั้นข้างหน้าแล้วไม่ก็อัพสี่ขั้นอย่างเงี้ยแล้วก็ เราจะอัพตัวอะไรตัวหนึ่งเป็นตัวหลักก็ได้พยายามอัพตัวที่มันตีเป็นลายตรงได้ง่ายๆแล้วเราจะอัพที่มันเป็นขั้นตีมันตีลายอะไรเงี้ยแล้วก็ปล่อยไว้แล้วก็ค่อยมาอัพตัวอื่นต่อ ยูโน่อัพง่ายครับ ตัวเงินถ้าเป็น Pink Rockstar นี่ผมจะอัพไปแค่ขั้น หนึ่งพันห้าร้อย นะแค่เอา หนึ่งพันห้าร้อย เฉยๆเพราะว่า ผมไม่ได้ใช้อ่ะผมเอาแค่ buff มันเฉยๆหลักๆอ่ะ อัพแค่นี้แหละแล้วก็เราก็ไปอัพตัวหลักของเรานี่พอมันเป็น circle เราก็ หาตัวแทนครับ <laughs> อันนี้ปรับ last ไว้อันนี้ปรับ last บ้าง ไม่ต้องดีกว่าอันนี้ first ก่อน
A few moments later.
เอาละครับตอนนี้เราก็อัพยูโน่เต็มหมดแล้วเตรียมพร้อมกับ wave สุดท้ายดูซิว่าเราจะไหวไหมเลือดบอสจะประมาณแปดแสนนะทุกคนแต่ผมตี <laughs> ไอ้เชี่ย สองหมื่นสองเองเหรอเบามากเลยนะ เอออันนี้แรงอยู่มันแรงตาม True Spirit ด้วยแหละถ้าไม่มี True Spirit ก็จะตีประมาณหมื่นสองหมื่นสองประมาณนั้นอันนี้คือแบบว่า buff นิสัยกากด้วยเอ้ย ไอ stat กากแล้วก็ นั่นแหละครับ <laughs> ไม่ยอมอะไรน่าจะขี้ โอเคเว็บสุดท้ายทุกคนบอสจะมาแล้ว เต็มตัวเลย ผมกลัวมากเลยผมลองแข่งกันหลังว่าหน่อยดีไหมเออเราควรลงกันหลังว่าหน่อยดีไหมกลัวมันพลาดไง เพราะว่าถ้าพลาดรอบนี้คือเราไม่สามารถรออีกนะมันต้องรออีกประมาณชั่วโมงครึ่งอะ นานอะบอสจะมาแล้วป่าวะเหมือนใกล้จะมาแล้วทุกคน ถ้าบอสมาแล้วว่าเราถึงตรงนี้ผมจะขออนุญาตน้ำแข็งนะทุกคนเพราะว่ามันอาจจะไม่รอดไงอุ้ยเท่านี้มันอ๋อไหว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 อยู่ไหวอยู่ไหวอยู่ไหวอยู่ สิ่ง เฮ้ยทำไมมันเร็วจังวะตรงหน้าเนี่ยอย่าตันนะเว้ยอย่าเพิ่งตันนะเว้ย เนี่ยมันชอบตันน่ะผมไม่ชอบแม่งเลย <laughs> ยูโน่ขอร้องติดติดคีหน่อยเพื่อน ติดคีหน่อยเพื่อนติดคีหน่อยเพื่อนติดคีหน่อยเพื่อน ติดคีหน่อยเว้ยติดคีหน่อย เฮ้ยอย่าตันกูเรียบร้อยไอชิบหาย รอดไหม เรียบร้อยโอเครอดอยู่รอดอยู่รอดอยู่ไหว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  นี่ขนาด stat ดีนะเนี่ย stat ดีบวกอะทุกคนมันยังไหวอะ โอเคไม่ไหวแล้วก็ได้ <laughs> มันตันนะผมไม่ชอบเลยด่านเนี้ยมันดีถ้าเกิดว่า stat คุณแบบไม่ดีอย่างผมนี่ก็ก็ระวังตัวไว้ครับแค่นั้นแหละมันจะซีอยู่ซีอยู่หน่อยนะ แต่ยังไงมันไม่รอดหรอกมันหนีไปมันก็เจอคาตาคุริผมเก็บอยู่ดีแหละ อันนี้ผมให้ดูก่อนไงว่ามันไหวไหมผมผมเชื่อว่ายูโน่ผมไหวผมจะไม่ลงคาตาคุริผมจะไม่ลงอะไรช่วยเลย ผมเชื่อว่ายูโน่ผมไหวไปเลยยูโน่ ฉันเชื่อตัวนาย เฮ้ยทุกคนหวานเจี๊ยบ ไอเชี่ยมัน stun อีกแล้ว โอเคตายตายตาย เรียบร้อยครับทุกคนเป็นไงบ้างครับก็ทำได้เห็นแล้วว่ายูโน่ก็สามารถ solo raid ได้อย่างสบายๆแม้ว่า stat ของผมจะกากขนาดนี้นะครับและแม้ว่าตัวละครผมจะมี True Spirit แต่ก็อย่ามองข้าม stat นะครับทุกคนใครที่จะมาเล่นก็ระวังเรื่อง stat ให้ดีๆนะครับ stat ส่งผลต่อ buff มากๆนะครับทุกคน เป็นยังไงบ้างครับคลิปนี้ชอบกันไหมครับสำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe ช่องจูโฮมมิ่งให้ทุกคนนะแล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน
お前はもう死んでいる。